อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่ กลับจากงานเมียทางบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกนี้ ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอาลัย ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่ นาง ลูกเจ้าร้องคราวใด พี่ปวดใจ แทบจะคลั่ง กล่อมลูกไปสะอื้นไป ถึงนางลูกก็คลางพ่อก็คลางอยู่สองคน กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัย แม่ หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ ก็ยอมทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้น หนีจากเลย หล่าเอ้ย พูนแม่ใส่เสียเหลี่ยมยากยากลูก เอาเงินมาติบรางวัล ค่าน้ำมูกน้ำมันการเดินทางลูกเอ้ย เอาน้ำแม่สู โอ้ยบักแตงโมแม่ เห็นแล้วสิบ่กินบักแตงโมต้อง กลับมาเถิดทูลใจ ที่ให้อภัย แม่ น้ำมน อยู่กับลูกปุ้ยก็นะทุกข์ ก็ยอมทนฟาดน้ำไม่เป็นตาแซ่บแต่ ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้น หนีจากเลย ขอบคุณครับ ความบุกใจทวีการโอ้เสียงมาตามเอาคดีนะ เอาขี้คดี <laughs> เสียงทำอีกแล้ว ขึ้นต้นผ้าห้องซะว่า <laughs> ความบุกใจทวีการ ชีวิตของบุญจันทร์ ได้ลงโอนั่งกอดเขา โอ้ยนับตั้งแต่ภาษาวลักหนีออกจากบ้านประมาณได้4 5 6 7 8 9 10 11 12 ปี พ่อแม่ ได้ลักหลบมาสอนลีละอายที่หลายสถาน เกี่ยวเมืองกอกเมืองกาญเมืองระยองเมืองระยองชลบุรีชลบุรีและพัทยาและพัทยาได้ผ่านมาบ่แห้งแล้ว สายกาบินสาแก้ว ปาจีนกระดินขวง ผู้ฟังเอ๋ยมาสอนศพลบตัวหาทำงานรับจ้าง ทางมนคนดิน จนชีวิตแทบสิสิ้นได้ดินกลัวตามประสา จนตกมาเมืองกรุงอยู่กอทม พี ผู้ฟังเอ๋ยไปอยู่วงดนตรี คิดอยากเป็นหมอลองปัดได้ขนแต่ ของบ่ได้ลองจากเทือง ผู้ฟังเอ๋ยเสียงอิสานกะบ่เชียงแม่นกน้อยกะบ่จ้างนายห่างกะบ่สน เดี๋ยวนี้มาอยู่สนปลายดานสานกรุงป่าเลยลุงให้ลองคิดพินิจตรองดูบ้าง เมื่อหนทางจนใด กะเลยตัดสินใจ ไปทำงานรับจ้างเพื่อนส่งเมียไปหาเงิน ห้องอาหารเป็นนักร้องเจ้าของห้องผัดลักเมีย โตก็เป็นลอยปีย เมีย พี่บ่แลเห็น เขาจำเป็นอัตคัด ผัดลักไป โอ้ยน้ำสู่ พี่น้องเอ้ย หลายปีแล้ว ที่วาสนาเขาทิ้งผมไป ตั้งแต่กี้ก็อยู่กิน ใส่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนได้ลูกถึง2 คน แต่แล้วเขาก็บอกว่าชีวิตของเขาจะเดินหน้า ถ้ามันอยู่กับบูญจันทร์น่ะมันบ่มีอนาคตเอียงดีขึ้น เขาก็เลยตัดสินใจเป็นนักร้อง เป็นนักร้องเนี่ยมันหาเงินง่ายที่สุด แต่ว่ามันต้องดัง ถ้าบ่ดัง ก็ต้องขายอย่างอื่น ลูกหลา คิดฮอดแม่บ่ ตอนนี้พอผ้าเดินมาฮอด สวนอาหาร เสียงอิสาน ฮอดแล้วลูก เกิดหาแม่ไปลูก
แม่ แม่ว่า
ว้า
แม่วาสนาอยู่ วาสนาได้ยินแกงแสลงใจ ได้มา สอง ตาเลี้ยวมองโลดผ้ามานใจสถานสันสาย เบิ่งแล้วคือช่างอายชายพี่บุญจันทร์ มีเหลืองอย่างสำคัญ จังหลอกหา มา พอง โตฉันพอมองหูความเอ็นดูแก้มสังเวชย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบอดี
ว่า
ขันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย
วาสนา
เจ้าเป็นไผ
ไอ้บุญจันทร์ว่า ไอ้บุญจันทร์
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงสี การพวกคุณมาพี่ประสงค์นี้อันใด แน่
แม่หยอกเล่นซื่อๆลูก แม่เป็นคนอารมณ์ดี
สร้างก็ย่านโลกแพ้เหลียวเบิ่งแน่เจ้าของเป็นลอยตา ซุ่มผีบาให้ทวนเนีย หมู่เว้นเอ่ย
แมนลูก
สู้เป็นไผ จังมันโวยวายอยู่หน้าร้านกูนี่ฮะ
วาด หยอกลูก หยอกลูกหยอกผัวก็หยอกเบาๆเนี่ยวาด
กูบ่เคยมีลูกมีผัว
ลูกเนี่ยมันคิดฮอดวาสนา แม่นละลูกบ่ได้เจอกันโดนแม่รู้สึกว่า หน้าตาเปลี่ยนไปลูกก็เริ่มโอ้โห ลูกสองคน ว่า ลูกมันคิดฮอด
ไอ้บุญจันทร์
ลูกมันถามหาวาสนาอยู่ตลอด ลูกมันบอกว่าสิใช้ชีวิตอยู่จังใด ย่ำไปลงล่ำลงเลียน หมู่ก็ดูถูกมัน ผู้ปกครองหรือว่าแม่มันกับบุมี่ ว่า
วาสนาเอ้ย
ขาเฮีย
เฮ้ยแม่งคุยกับผู้ใดว่าเสียงดัง หอกหลังบ้างเลยเนี่ยเสียงคุยกับไผ ฮะ
พวกขอทานกับเฮียขา
ขอทางมาจะใส่อีก
พวกขอทาน
นี่นะ
ค่ะ
อ้าวขอทางก็เอาให้มั่งไปบักถึงสองบักก็ให้มั่งไปกันไล่ๆมั่งหนีออกไป จะไปคุยยังดงบักนั่ง
บาทสองบาท ใส่บ่ได้ดอกเนี่ย
อย่ามาคุยกับว่าเรื่องพวกนี้รีบใส่หัวมันออกไปร่างของเฮาแล้วมันจะไม่มีใครเข้าร่างช่วงนี้โควิดแห่งระบาด
เฮียขาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยววาดสิคุยเองขันมันบ่หนีสิเอิญตำรวจมาลากข้อมันหนี
ไล่มั่งไปไล่มั่งไปอย่าให้ว่าอะไรออกมาครั้งที่สองนะ
ว่า
ค่ะเฮีย
ว้าย
บอกเสียเลยว่าล่างานไปเลยแค่ว่าล่างานไปอยู่กับลูกมันเผยเสียหายนักร้องมากมายให้เขามาสมัครอยู่ร้านอาหารกันได้วาสนากลับไปอยู่กับลูกใส่ชีวิตอยู่ไอ้แบบเก่าไอ้ว่ามันจะมีความสุขก็มาใส่ชีวิตอยู่กับร้านอาหาร กลับบ้านตัววาด
ไอ้บุญจันทร์ วาดบ่เคยลืมอาย วาดหักอายมาตลอด
ลูกชายเฮา เป็นตาหักคือยัง เบิ่งตะคิวก็กินขาดแล้วลูกไส้เฮา
เป็นวาสิมีเฮียลี ใจวาดก็ยังคิดหอดอาย
วาด กลับขึ้นไปอยู่บ้านเฮา โนนสำลานบ้านเก่า ลูกสองคนมันหายหาถึงแต่แม่ อ้ายเองตอนนี้กับ ซอยเจ้าของแทบบ่ได้ ไหนจะต้องหาเลี้ยงลูก ไหนจะต้องคิดน้ำเมีย ไหนจะต้องคิดนั่นคิดนี่ หนีกะไร ใส่หัวปานกุจี
วาสนา น้ำตา ลวง ไอ้บุญจันทร์มาทว ใช้ เธอ พ่อ ตัวหากยังบ่พร้อม สิยอมข้า ผัว แล้วได้หลงเกลือกลัวมัวหมูกามมาลง มาสมเขาคนดี เพราะกูศักดิ์ศรี คิดแล้วหายใจสั่น โลกของแม่ก็สำคัญ อยากกลับบ้าน แต่ยังเหตุบ่ได้ แข็งใจไว้สิไลหนี การสู่เหตุจังสี่มันดีบอกกูขอถามฮะ ซ้ำมายามศักดิ์ศรีมินสตรีอยู่ในบ้าน พวกคนพานหาเรื่องหรือเป็นแกล้งกวนเมืองเดี๋ยวสิแกล้งตำรวจยอง กูบ่มีพี่น้อง ตระกูลให้ไปหมูกา หมูเป็นเอ่ย ไป กูบ่เคยมีลูกมีผัวคือสู มึงขาดลูกมึงหนีเดี๋ยวนี้บ่คุณจัน
อีวาด มึงเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดอีหลีวะ ฮะ ลูกมึงแท้ๆเลยเนี่ย มึงบ่เคยมีจิตสำนึกที่อีวาดฮะ มึงบ่เคยคิดฮอดลูกบ่เคยคิดฮอดผัวแม้แต่น้อยเดียวเลยติ ปัดตอนมึงอยากได้ลูกกันนะ กูบอกว่าฐานะการหาเงินระยะนี้เศรษฐกิจบ่ดีอย่าฟ้าเอาลูกเขาบ่มีปัญญาที่สิเลี้ยงมันได้ แต่มึงก็บอกว่าอยากได้ลูกเนี่ยมันเป็นพยานความหักเป็นว่า ฮะ
เรามึงล่ะบักบุญจันทร์
กูเป็นหยัง
กูเคยบอกมึงแล้วมันบอก
บอกอีหยัง
ย่ามึงขึ้นมา กูบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มึงไม่อยากก็บอกฟังความกู
กูหลับบ่ได้ เบิ่งแม่สัวดวง เอาเลี้ยงในมุงมาเล่าสู่คนฟังมึง ฮะ
กูสิเบ้า
กูถามมาคำหนึ่งอีว่า
ถามอย่าง
มึงสิกลับบ้านหรือบ่กลับ
กูบ่กลับ
มึงบ่กลับเป็นบ่
กูบ่กลับกูได้ช่วยแล้วกูสิช่วยมันสุดๆไผสิบ้าอย่างกะสร้างกูบ่ส่ง
ราคามันตกแล้ว ราคามันล่วงแล้ว มึงไปบอกแม่ม นะ
ข้าเอาลูกมึงหนี จังไดกูก็สิอยู่กับเฮียหลี อยู่กับมึงมีหยังดีขึ้นฮะมึงสิแตกกะเหล่าขาว
แนวกูมักเว้ยบ่กินเหล้ากูบ่มีอารมณ์มึงรู้จักว่า
บ่มีอารมณ์บ่มีอารมณ์เฮ็ดอีหยัง เฮ้ยกูได้เนียงกินคือบักเขียบบักหาง
มึงดูถูกเว้ยมึงก็ดูถูกกูคักแท้ดูว่าผิดแม้แต่นิดเดียว
ไปคาบลูกมึงหนี
กูเริ่มสิมีอารมณ์แล้ว
คันกูตัดสินใจแต่งงานกับไอ้เจเด็ดตั้งแต่มือนั่นพ่อกับแม่กูบอกมือนั่นชีวิตกูมันก็บ่เป็นจังซี่เป็นย้อนมึงมาวนจังกูจังมาตกกรรมแบบนี้
ไอ้ มึงบอกไปเลย บัดถามมึงดูกูบอกว่าเอาสัวข้าวสัวข้าวมึงบอกว่าเอาข้างขึ้นเหมือนว่าฮะ มึงเรียสมังไหลจองรีสอร์ทน่ะเขาไปกูบอกว่าสัวข้าวสัวข้าวข้าวเดียวข้างขึ้นข้างขึ้นมึงบอกหาสิแตกหรือยังมึงสิไปน้ำหลุมบ่ฮะมึงจะไปน้ำหลุมบ่
กูบ่ไป
มึงบ่ไปบ่ บ่ไปคือกัน
กูกับว่าเอาคือกัน
บ้านนี่ตาตีแล้วมึงเห็นปะ มันตาตีแล้ว เห็น โอ้มัน เห็นปะ
มันสูนไป
โอ้มันน่ะ บ่ได้บ่ได้
พ่อละเดี๋ยวมันสิให้
กูบ่เล่นต่อแล้วเว้ย กูบ่เล่นต่อบางทีตับสั้นแล้ว โอ้ย
เอาซ้ำนี่นะน้องอายเนาะ
เอาซ้ำนี่แล้ว
เอาพ่อหอมปากหอมก้อนขึ้นฮอด
แนมเห็นลูกแนมเห็นลูกขี่หดต้นหายกูเล่นไปบ่ได้ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับก่อนลำหรือบางส่วนเราจำไม่ได้ก็ดันดนกันไปนะครับเจอ กับเย็นนะครับผมเสมอว่าน้องเย็นน้องเย็นหรือว่า เอียงก็เรียกอะไร
จักรจันดาวไพร
โอ้จักรจัน ดาวไพรนะครับ วันนี้เราได้มาเจอกันนะครับถือว่าเป็นในรอบ ร่วม เยอะ20 ปี <laughs> นะครับเดี๋ยวพอกันสั่งผลงานและก็สร้างเรื่องราวให้พี่น้องแฟนเพลงได้มีความสุขรูปแบบกรรำผมก็จำได้แต่แค่กรแรกนะครับต่อจากนั้นมากกับบททองนะครับบทเพลงอีกมากมายเอาจังสี่นะครับให้พี่น้องเบิง ผลงานการแสดงของทีมงานเสียงอิสานและก็ศิลปินมากมายที่จะออกมาแสดงให้พี่น้องได้มีความสุขมื้อนี้ผมไหมไทยพร้อมกับน้องจักรจันทร์ดาวไพร แล้วก็น้องวิสุมิตราน้องแกลนะครับ กับผู้เบานี่
ไตตัน <laughs> น้องไตตัน
น้องไตตันเนี่ยก็ได้นะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงหลายๆขอบคุณครับ
ค่ะ